พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะค่ะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยจุดแรกนะคะได้เดินทางไปที่กองร้อยพลเสนารักษ์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีมีพลตรีสุขชัยสาถาพรผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าให้การต้อนรับนำเยี่ยมชมแนวทางการดูแลทหารใหม่จากกองตรวจโรคผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในการระวังป้องกันการเจ็บป่วยจากความร้อนและสุขภาวะทางจิตใจในการฝึกทหารใหม่ อย่างเช่นการสังเกตอาการขาดน้ำค่ะจากสีปัสสาวะการตรวจวัดไข้แนวทางการจัดการความเสี่ยงจากการฝึกด้วยการฝึกจากเบาไปหาหนัก ซึ่งที่หน่วยฝึกนะคะยังได้มีการนำระบบบัดดี้มาใช้เพื่อให้ทหารใหม่ช่วยดูแลซึ่งกันและกันด้วย โอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกยังได้เข้าเยี่ยมชมโรงนอนโรงเลี้ยงและก็การเรียนการสอนของทหารใหม่ด้วยโดยได้กำชับให้ผู้ฝึกดูแลทหารใหม่ในเรื่องภาวะสุขอนามัยแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดอาการเครียดจากการฝึกพร้อมทางได้มอบผลไม้และก็ขนมขบเคี้ยวนะคะให้แก่น้องๆทหารใหม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยค่ะ จากนั้นนะคะผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้เดินทางโดยรถโดยสารขนาดกลางปรับอากาศแบบพลังงานไฟฟ้าไปตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ต่อที่หน่วยฝึกกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่เจ็ดกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งเขตดอนเมืองโดยมีพลโทไพบูลย์พุ่มพิเชษฐ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกให้การต้อนรับ โดยได้เยี่ยมชมการฝึกปฐมพยาบาลทหารใหม่ในกรณีเกิดการป่วยเจ็บจากการฝึก การดูแลคุณภาพและการพัฒนาการจัดการฝึกการบริหารจัดการทรัพยากรในหน่วยฝึกพร้อมทั้งยังได้ทำการวิดีโอคอลนะคะคุยกับทางญาติทหารใหม่ที่ลูกชายสมัครใจเป็นทหารยืนยันค่ะว่าทางหน่วยฝึกเนี่ยจะดูแลทหารใหม่ให้ดีที่สุดก่อนจะได้ทำการตรวจโรงนอนทหารใหม่นะคะที่มีการใช้ระบบสปริงเกอร์มาทำการระบายความร้อนภายในอาคาร โอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกยังได้ไปพบปะกับทหารใหม่ที่ได้เข้ามาประจำการเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วโดยระบุว่าในระยะต่อไปเนี่ยกองทัพบกจะมีการเปิดให้ญาตินะคะมีการเยี่ยมญาติทหารใหม่โดยปัจจุบันเนี่ยกองทัพบกได้ลดระยะเวลาการฝึกนะคะจากเดิมเนี่ยสิบสัปดาห์เหลือเพียงหกสัปดาห์ดังนั้นเนี่ยอยากจะขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจฝึกในฐานะผู้ที่เสียสละเป็นลูกผู้ชายที่มาปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของไทยทั้งนี้ปัจจุบันกำลังพลของกองทัพบกมีจำนวนอยู่ไม่ถึง สามแสน นายพวกเรายึดมั่นในระบบการปกครองค่ะ
การที่พวกเรามาเป็น ครอบครัวเดียวกันนะครั้งนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่กองทัพบก นะขอให้มีความ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเราไม่เคย ใช้ชีวิตลักษณะเช่นนี้มาวันนี้วันนี้เรามีโอกาสเข้ามาแล้ว นะก็ขอใช้ช่วงชีวิตที่เข้ามาเป็น มารับราชการทหารเนี่ยให้ ในการฝึกตนเองนะฝึกวินัย นะเราจะเป็นคนที่แตกต่างจากที่เราเคยใช้ชีวิตมาบ้างไม่มากก็น้อยแล้วแต่บุคคลแล้วแต่พื้นฐานนะครับใครไม่รู้หนังสือเขียนไม่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ยกมือ ลงนะไม่ใช่เรื่องน่าอายนะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาเราเข้ามาเราก็จะได้เรียนรู้ นะได้วุฒิการศึกษาเพิ่มขึ้นนะอย่างน้อยได้มีเพื่อนใหม่ นะครับก็ขอให้ พวกเราทุกคนมีความ มุ่งมั่นตั้งใจนะขอให้มีความ สุขในการฝึก นะใช้ชีวิตความเป็นทหารอย่าง ได้เรียนรู้นะชีวิตลูกผู้ชายเป็นอย่างไรบ้างนะพวกครูต่างๆผู้วิชาต่างๆเนี่ย นะก็เปรียบเสมือน พี่เหมือนลุงป้านะเหมือนลุงเหมือนอานะคอยดูแลพวกเรานะครับ ก็ขอให้ พวกเราทุกคนโชคดีนะมีความปลอดภัยในการฝึกแล้วก็ได้เรียน รู้ประสบการณ์ชีวิตที่ดีแล้วก็ เป็นกำลังพลที่มีความสำคัญของหน่วยการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปขอบคุณมาก
ค่ะและสุดท้ายผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด เขตหลักสี่โดยมีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็พลตรียอดอาวุธพึ่งพักผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ค่ะให้การต้อนรับโดยได้รับฟังการชี้แจงถึงการใช้เรื่องของสิทธิและสวัสดิการทหารใหม่ในด้านต่างๆไปชมการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้มีการนำมาใช้ในการฝึกทหารใหม่นวัตกรรมระบบการวัดอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมและดัชนีความร้อนที่นำมาใช้ในการฝึกเยี่ยมชมโรงนอนห้องน้ำและการฝึกทหารใหม่ที่อยู่ในห้วงของการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าโดยมีการจัดการฝึกในร่มค่ะ นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมการประกอบเลี้ยงอาหารนะคะให้กับทหารใหม่ของพลทหารสุทธกรรมแล้วก็ไปพบปะทักทายทหารใหม่ในระหว่างรับประทานอาหารกลางวันด้วยค่ะ สำหรับการตรวจเยี่ยมทหารใหม่ของผู้บัญชาการทหารบกในวันนี้นะคะก็เป็นไปตามที่ผู้บัญชาการทหารบกได้มีการกำชับให้ผู้บังคับหน่วยทุกระดับชั้นกำกับดูแลเรื่องของการฝึกให้เป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกตั้งแต่การดูแลสภาพความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของทหารใหม่ทั้งในเรื่องของสภาพร่างกายและสภาพจิตใจดำเนินการฝึกโดยคำนึงถึงเรื่องของสภาวะร่างกายและสุขภาพของทหารใหม่แต่ละบุคคลจากเบาไปหาหนักโดยทุกหน่วยฝึกค่ะต้องมีความพร้อมในเรื่องทางการแพทย์การปฐมพยาบาลการป้องกันโรคโดยเฉพาะเรื่องของโรคลมร้อนนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระหว่างการฝึกรวมถึงการดูแลป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่และโรคอื่นๆโดยให้เจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของหน่วยดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิดค่ะ